หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะกรรมใดๆก็ตามนะที่คอยกลั่นแกล้งรังแกบีบคั้นกดดันเหล่าผู้โปรดทั้งหลายนะคอยตัดรอนบั่นทอนทรัพยากรในการใช้โปรดทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือว่ากลั่นแกล้งรังแกนะไม่ให้ อยู่ สุขสบายนะ ก็คล่องตัวในการโปรดทั้งหลาย นะคอยกีดกันขัดขวางแทรกซ้อนแทรกแซงผู้คนทั้งหลาย นะให้มาบั่นทอนกำลังในการโปรดสัตว์ทั้งหลายนะหรือว่า กรรมทั้งหลายที่แทรกซ้อนแทรกแซงเด็กๆทั้งหลายนะให้ทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันนะให้ออกห่างจากกันและกันนะไม่สามารถเป็นกำลังร่วมกัน หรือว่าคอยแทรกซ้อนแทรกแซงเหล่า พ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายนะของเด็กๆนะให้กีดกันทั้งเด็กๆทั้งหลายไม่ให้เล่นกัน นะหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่คอยกลั่นแกล้งรังแกนะในทุกรูปแบบใช้อิทธิฤทธิ์เดชใดๆก็ตาม นะในการแทรกซ้อนปั่นจิตปั่นใจกลั่นแกล้งรังแกด้วยการใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมทั้งหลาย นะในการกลั่นแกล้งรังแกเหล่าผู้โปรดทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ภายในวัดอยู่นอกวัดก็ตาม ญาติโยมทั้งหลายญาติธรรมทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น นะวิบากกรรมทุกของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิที่เกี่ยวข้องกับภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นภาคทิพย์ภาคหยาบบริวารทั้งหลายและบริวารของบริวารก็ตาม นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรม ให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังเป็นพันธนาการในตัวมันเองอย่างแน่นหนาเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุดนะเป็นความบีบคั้นทั้งกายทั้งใจ นะจนสามารถทนได้ยากทั้งหลาย นะแล้วก็ให้วิบากกรรมเหล่านั้นนะ บีบคั้นจนเป็นความฟั่นเฟือนเป็นความคุ้มคลั่งเป็นความบีบคั้นกดดันนะในจิตในใจเป็นความวิกลจริตผิดเพี้ยนไป ทั้งหมดทั้งสิ้นนะนับ ตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปนะให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิบากกรรมทั้งหลายนะถูกสะกดถูกครอบงำตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป โส โสโสโส